สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ และ Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้พบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามารับชมกันได้ผ่านทางห้อง Zoom นะคะ สองห้องค่ะ ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง นั่นเองนะคะ รับฟังเรื่องราวนะคะของ Zoom Idol ในในทุกๆครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ทักทายหรือว่าพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยค่ะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่เราจะได้มารับฟังแง่คิดมุมมองแนวทางในการดำเนินชีวิตของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ เพราะว่ามีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ไปใช้และชีวิตก็มีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ เป็นนักสร้างบารมีอยู่ณเมืองฮ่องกง ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ค่ะ จนพบจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้เกิดความสุขที่แท้จริง และทำให้หันหลังนะคะ ให้กับอบายมุขเนี่ยมาหลายสิบปีแล้วค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ พร้อมแล้วที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กับสมาชิกซูมทุกท่านได้รับฟังกันด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณสร้อยรุประมาณ ผู้นำบุญรุ่นบุกเบิกสร้างวัดพระธรรมกายฮ่องกง ผู้ก่อตั้งโครงการถวายภัตตาหารเพลคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายฮ่องกง เชฟอาหารไทยจีนฝรั่งโรงแรมระดับห้าดาวเมืองฮ่องกง สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีพิธีกรและทีมงานค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่สร้อย ขออนุญาตเรียกพี่สร้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศที่ฮ่องกงเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็การทำหน้าที่นะคะของเชฟอาหารไทยเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห สมาชิกซูมได้ฟังแล้วก็อยากจะทราบเมนูเด็ดของพี่สร้อยเลยนะคะ ว่าทำอะไรแบบเด็ดสุดๆเลย <laughs>
ก็ตอนนี้ที่ฮ่องกงนะคะก็ จากปัญหาโควิดตอนนี้ก็คือดีขึ้นก็ ทำให้ภาพรวมของฮ่องกงตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ กลับมามีชีวิตชีวา กว่าเมื่อต้นปีหรือปลายปีที่แล้วขึ้นมากค่ะ
อืมค่ะ แล้วเมนูอร่อยเชฟของพี่สร้อยนี่คืออะไรคะเมนู
ค่ะจริงๆแล้วส่วนมากจะเป็นอาหารเอเชียค่ะก็จะ
อืม
ค่อนข้างหนักมาทางอาหารไทยกับอาหารเวียดนามมากกว่าค่ะ
อ
ค่ะ
ื
ก็
ม
อาหารไทยก็จะมี หลายอย่างคือเราแปลงเองแม้กระทั่งน้ำจิ้มแจ่วของเราก็ขึ้นขึ้นโรงแรมแล้วนะคะ
อื มนะคะ
ค่ะคือคือทำอ่าเป็นพวกปิ้งย่างแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มแจ่วคืออันนี้เอามาเอาเอามาประยุกต์แล้วก็ ทำขายที่โรงแรมค่ะ
โอ้โห ได้รับความเอ่อชื่นชมนะคะ จากทุกท่านเลยก็ทำอาหารไทยขึ้นชื่อในระดับโรงแรมห้าดาวเลย ทีนี้ โอ้โห พอฟังพี่สร้อยแล้วรู้สึกจะหิวเลย <laughs> นะคะ ทีนี้ค่ะต้องมาสอบถามถึงตัวตนก่อนดีกว่าก่อนที่พี่สร้อยจะมีโอกาสไปที่ฮ่องกงเนี่ยนะคะ ตัวตนก่อนที่จะได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายอัธยาศัยเป็นอย่างไรตอนนั้นคะ
จริงๆแต่ก่อนนี้จะก็เหมือน เหมือนเด็กเด็กที่ เด็กกรุงเทพที่ค่อนข้างมีปัญหาขาดความอบอุ่นก็จะค่อนข้างเย้ยวๆพังๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ชีวิตจะอยู่กับความวุ่นวายเร่งรีบมากกว่าค่ะ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจชีวิตว่าเอ๊ะทำไมอย่างนี้ คือคือ มัน อธิบายไม่ถูกค่ะคือไม่ไม่แฮปปี้ตรงนั้น รู้ว่าเหมือนตัวเองขาดอะไร
อืม
แต่ตอนนั้นก็ยังนึกไม่ออกว่าตัวเองต้องการอะไรไขว่คว้าอะไรต้องการหามุมสงบตรงไหน
อืม
ณสมัยนั้นนะคะ
อืม
ก็ยังไม่รู้จักตัวเอง
อืม
ค่ะ
แล้วใช้ใช้ชีวิตยังไงคะ
ก็ค่อนข้างที่จะเป็น ที่เมืองไทยเหรอคะ ก็ คือจริงๆแล้วตั้งแต่เกิดมาพี่จะอยู่กับยายตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะแล้วพอยายเสียชีวิตแล้วก็มาอยู่กับพี่สาวคนโตไม่ได้อยู่กับแม่
อืม
แม่นี่จะ ตอนนั้นแม่ไปบวชชีค่ะแม่บวชชีอยู่ที่วัดแต่ เวลาที่ได้กลับไปบ้านไม่ใช่ไปบ้านไปวัดไปหาแม่แม่ชีนะคะ จะรู้สึกว่ามีความสุขมากไม่อยากกลับกรุงเทพ
อืม
อยากอยู่กับแม่ตรงนั้น รู้สึกว่ามันสงบสบายใจ จนบางทีแม่บอกอุ๊ยมานานแล้วเดี๋ยวเขาเป็นห่วงกลับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยกลัวพี่สาวที่กรุงเทพเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะจะประมาณนั้น
อืม อืมก็
ก็แต่ก็ยังไม่ไม่เข้าใจจุดยืนชีวิตของตัวเองว่า อ่าต้องการอะไรแน่
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วมีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
อ่า มี คือครั้งแรกเลยที่ที่ได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายคือ ตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเป็นงานทอดผ้าป่าค่ะ ตอนนั้นอ พอดีรู้จักกับอาจารย์โรงเรียนสอนดัดผมดวงดาวในกรุงเทพนะคะท่านท่านก็มาบอกบุญมาบอกบุญแล้วก็เลยได้ ร่วมบุญกับท่านไปแล้วก็หา บอกบุญกับเพื่อนๆกับทีมงานแล้วก็ฝากท่านไปท่านก็อยากให้ไปด้วยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ไปกับท่าน
อืม
ค่ะก็ก็
อืม
ฝากนั่นคือทำบุญครั้งแรกกับวัดพระธรรมกายตอนนั้นยังเป็นศูนย์พุทธจักรอยู่
อืม
ค่ะ
อ๋อแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาวัดพระธรรมกาย
ใช่ค่ะตอนนั้นเรียกว่า บุญยังไม่ยังไม่เปิดตรงนี้ยังไม่ถึงตรงนี้
<chuckles> อืมค่ะ
<laughs> แล้วก็ ช่วงนั้นจะเคยเคยเจอกับคุณยายแต่ไม่รู้จักคุณยาย
อืม อืม
ทุกวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่ว่า เจอครูบาอาจารย์แล้วยังไม่รู้จัก
อืม
ที่ทราบว่าเป็นคุณยายเพราะว่ามาฮ่องกงแล้วมาเจอรูปคุณยายโอ้แม่ชีคนนี้โอ้คุณยาย
อ๋อ
ถึงได้อ๋อ คือถึงรู้ตัวว่าตัวเองเคยได้เจอคุณยายแล้ว
อื
ค่ะ
มนะคะอ่าแล้วทีนี้ได้ไปถึงที่ฮ่องกงได้ยังไงคะ
คือครั้งแรกเลยพี่มาทำงานที่ฮ่องกง พอมาทำงานที่นี่ก็ตอนนั้นคือเริ่ม เป็นขอโทษนะคะคือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแหละ
อืม
ตอนณสมัยนั้น คือก็มาก็ตั้งใจมาทำงานมาหาเงิน แล้ว ก็จะประมาณว่า ทุกอย่างที่เป็นเงินเป็นทองก็ทำได้หมด อ่า เช่น ปล่อยเงินกู้เปิดบ่อนทำหมดค่ะ
อืม อืม อืม
เป็นขุนเท้าก็ก็เคยคือคือเป็นเท้าแชร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อหาเงินกลับบ้านเรา ส่งเสียลูกที่ที่เมืองไทย ค่ะ ทีนี้พอดีตอนนั้น หลวงตาพระวัดพระธรรมกายเนี่ยเข้ามา ในวันอาทิตย์ต้นเดือนมามา ทำบูชาข้าวพระแล้วก็นั่งสมาธิที่นี่
อืม
แล้วน้าสาวคือคุณน้าลำไยแก้วอินชัยเนี่ยแกก็ชวน ตอนแรกๆเลยก็ฝากเงินกับ
อืม
คุณน้าลำไยมาทำบุญ พอหนักๆเข้าก็ตามแกมา แต่ก็เข้าไม่ถึงเพราะตอนนั้นเช่าอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆแล้วคนจะเยอะมากแต่ในความเยอะของคนเนี่ยคือจะนิ่งมากเงียบมาก พี่ไปนั่งสมาธิอยู่ที่บันได นั่งที่บันไดนะคะบันไดขึ้นเพราะว่าเข้าไปข้างในไม่ได้เต็ม
อืม ค่ะ
แต่นิ่ง ผิดกับชีวิตแต่ก่อน
อืม
ที่ไม่นิ่ง ก็ตั้งแต่นั้นก็เริ่มเข้าวัดบ่อยขึ้น ค่ะ
อืม
ก็ พอหนักๆเข้าก็ เราย้ายศูนย์ก็ใหญ่ขึ้นก็ได้ได้เข้าไปนั่งข้างใน
ค่ะ อืม
ค่ะ ก็ไปแล้วก็ไปเห็น ปัญหาต่างๆเช่น ไม่มีครัว ทำอาหารไม่ได้
อืม อืม
ต้องตอนแรกเลยที่วัดต้องวันอาทิตย์เนี่ยต้องไปบอกบุญที่ร้านอาหารเป็นข้าวกล่อง มาเลี้ยงสาธุชน
อืม
เพราะปัญหาตรงนั้นคือเราไม่ไม่มีไม่มีครัวด้วยไงคะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้พี่ปิ๊งไอเดียที่ที่ว่า วันอาทิตย์เนี่ยทำอาหารจากที่บ้านแล้วก็หิ้วไป
อืม
เพื่อ ถวายพระเลี้ยงพระแล้วก็เลี้ยงสาธุชน
อื
ที่วัด
ม ค่ะ
ก็นี่คือจุดเริ่มต้นมาเรื่อยๆค่ะ
อืม ทีนี้ต้องสอบถามพี่สร้อยว่านอกจากการที่เราได้มีโอกาสมานั่งสมาธิจนเรารู้สึกว่า เรารู้สึกถึงความสงบที่เกิดขึ้นจากใจแล้วคำสอนของครูบาอาจารย์หรือว่าคำสอนของพระอาจารย์อะไรที่พี่สร้อยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่านำไปใช้ได้ด้วยอะคะ
ก็ อย่างเช่นหลวงตา พานั่งสมาธินี่โอเคถึงเรานั่งที่บันไดเนี่ยแต่เราเราได้ความสุขได้ความสงบ นะคะคือสงบนี่อ่าก็ก็คือความสุขภายในใช่ไหมคะแล้วก็ จากคำสอนของหลวงพี่พระอาจารย์หรือหลวงตาวิวัฒน์ก็ ก็ดีก็เอากลับไปใช้ตอนนั้น ก็ตัวเองก็มองไม่ออกอะค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเป็นยังไงแต่ จาก คุณน้าลำไยก็ดีหรือ พี่ทองว่าโคกสูงที่อยู่ด้วยกันก็ดี เขาก็เขาก็จะมองเห็นตรงนี้แล้วเขาก็ทักว่าเออ เธอเย็นลงเยอะนะเธอนั่นนี่นู่นอะไรก็ถึงได้เออ
อืม
เออจริงด้วยคือ เราจากคนที่ใจร้อนอารมณ์ร้อนกลายเป็นคนนิ่งได้อารมณ์เย็น
อืม
ก็ก็พอจะมองความเปลี่ยนแปลงของตัวเองออกตรงนี้
อืม
แต่ทำไมถึงเย็นได้ก็รู้สึกว่ามันสบายใจข้างใน
อืม
มันไม่ได้ ร้อนรนข้างในเหมือนแต่ก่อน ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้อันนี้น่าจะใช่เลย
อืม แล้วทีนี้เห็นบอกว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าอยากที่จะรักษาศีล เพราะอย่างที่พี่สร้อยบอกในตอนแรกเนี่ยก็มาเต็มเลยเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเลย เอาแล้วเราตัดใจ ตัดใจจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นยังไง อยากให้พี่สร้อยได้แชร์ เพราะว่าการตัดใจจากสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วมันทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นด้วยหรือเปล่าคะพี่สร้อย
ดีค่ะดีมากๆเลยคือจริงๆแล้วอันนี้โอ้โหอันนี้ความลับ ขั้นสุดยอด
<laughs>
<laughs> คือแต่ก่อนนี้พี่เป็นคนที่สูบบุหรี่ใช่ไหมคะแล้วเวลาไปวัดเนี่ย <clears throat> มันมีความรู้สึกว่าคนอื่นเขาไม่รู้แต่ตัวเราเองเรารู้ว่าเราเราเป็นอะไรเราทำอะไรแล้วโอ้สูบบุหรี่เสร็จเราเข้าวัดไปโอ้ยเขาเหม็นเราไหมเนี่ย
อืม
ทีเนี้ยอ่าอย่างวัดมีเทเหล้าเผาบุหรี่มีอ่าถือศีลแปดอุ้ยเทเหล้าเผาบุหรี่นี่ก็จะเลี่ยงเลยคือไม่อยู่ร่วมพิธีเพราะอยู่ถ้าอยู่ร่วมพิธีนี่คือเราโกหกโกหกคนอื่นได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะก็ก็จะเลี่ยงจะกลับแล้วมีธุระไม่ไม่อยู่แหละ
อื ม
แต่ทีเนี้ยความอยาก อยากถือศีลแปด
อืม
ถ้าถือศีลแปด พระอาจารย์ไม่ทราบคนอื่นไม่ทราบแต่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าเราศีลไม่สะอาดแน่นอนเพราะเพราะเราสูบบุหรี่
อืม
ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยอืม ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าเราอยากถือศีลแปดเราต้องเลิกบุหรี่
อืม
ตอนนั้นก็เลยเรียกว่าจะเรียกว่าหักดิบก็คงใช่ใช่ไหมคะ หักดิบ เลิกบุหรี่ ด้วยตัวเอง เลิกเงียบๆแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเลิกบุหรี่ได้เมื่อไหร่จะถือศีลแปด
อืม
ก็ก็ทำได้ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ก็ใช้เวลานิดนึงแต่ก็คือ <laughs> ค่ะ
อืม
อันนี้แม้กระทั่งเพื่อนๆในวัดก็อาจจะไม่มีใครทราบ
อืม แต่ก็เป็นความตั้งใจที่พี่สร้อยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในตัวเองเลย
ค่ะ
อืม แล้วพอเราได้มีโอกาสรักษาศีลแล้วอะค่ะ ความบริสุทธิ์ของกายวาจาใจที่เราตั้งใจจะรักษาเนี่ย มันส่งผลให้ชีวิตของเราดีขึ้นยังไงบ้างคะพี่สร้อย
ก็ อืมอันนี้ที่เห็นชัดเจนเอ่อ ขอเล่านิดนึงนะคะคือก่อนหน้าที่พี่จะได้ทำงานที่โนโวเทลเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยพี่จะรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ คือถ้าบ้านเราก็เหมือนเอ่อเลี้ยงโต๊ะจีนตามบ้านใช่ไหมคะแต่นี่คือเลี้ยงโต๊ะไทยตามบ้านของเศรษฐีในฮ่องกง
อืม อืม อืม
คือพี่จะทำตรงนั้น อ่าแล้วลูกๆก็โตขึ้นภาระก็เยอะขึ้น อ่าการเงินก็กระท่อนกระแท่น ก็ อ่ามีอยู่ปีหนึ่ง มีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อหลวงพ่อก็ ให้พรมา แล้วหลวงพ่อก็บอกว่ากลับไปทำหน้าที่ของเราให้ดีนะอะไรประมาณนี้ค่ะก็กลับมาแต่ตอนนั้นก็ยังท้อๆอยู่เพราะว่ามันเป็นยุคที่ อังกฤษคืนเมืองให้ให้ประเทศจีนใช่ไหมคะตั้งแต่ยุคสมัยนั้นแล้วก็ ฝรั่งเนี่ยก็ กลับประเทศเยอะมาก
อืม
เหมือนเหมือนธุรกิจในฮ่องกงเนี่ยก็ ซบเซาเยอะตอนนั้นงานพี่ก็ร่อยหรอลงเรียกว่าออเดอร์มีน้อย
อืม
น้อยขึ้น ทีนี้พอพอไปกราบหลวงพ่อกลับมาก็มาได้งานที่โนโวเทล
อืม
มันเหมือนอัศจรรย์
อืม
เหมือนเหมือน มันเหมือนเดินเข้าไปได้งานแบบง่ายๆอ่ะ อันนี้คิดว่าเป็นเป็น จากผลบุญ
อืม
ที่ทำมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วหลายๆคนเขาก็ทักบอกเห็นหน้าเห็นหน้าเธอแล้วหน้าเธอสว่าง แค่เห็นหน้าเธอก็สบายใจ
อืม
คือเจ้านายก็จะชมประมาณนี้ก็น่าจะเป็นจากอานิสงส์ของผลบุญ
อืม
ที่เรามีอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือการรักษาศีลทำให้มีผู้คนเนี่ยอยากที่จะเข้าใกล้เนี่ยนะคะ อีกหนึ่งเรื่องเลยที่พี่สร้อยแบบยึดถือมากๆเลย เพราะว่าอย่างที่พี่สร้อยบอกก็คือเป็นเชฟเนาะ เรื่องของเชฟเนี่ยการทำอาหารบางทีทางบางเมนูก็อาจจะต้องนะคะ มีการ เอ่อ เรียกได้ว่า อ่า ทำร้ายสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้พี่สร้อยผ่านตรงจุดนี้มายังไงเพื่อที่จะได้แชร์ให้กับสมาชิกซูมว่าในศีลที่เราตั้งมั่นเนี่ยแหละมันจะเป็นเกราะป้องกันอย่างดีสำหรับเราเลยอะค่ะพี่สร้อย
อ๋ออันนี้ค่ะเคยค่ะเคยคือเอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งเปิดเมนูใหม่แล้วทีเนี้ยอ่าที่โรงแรมเนี่ยจะให้ทำห่อหมกปลาช่อน ก็โอเคก็คุยกันประชุมกันก็ approve เรียบร้อยว่าทำแน่นอนทีเนี้ยพี่ก็สั่งปลามาก็นึกว่าเขาจะเอาปลานอนหลับแล้วมาให้เราเหมือนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาเข็นมาเลยค่ะ
อืม
มีออกซิเจนด้วยบิ้ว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 มาเลยเข้ามาในครัวพี่ก็เรียก
อืม
sous chef หัวหน้ามาเลยบอกนี่เหรอปลาที่จะให้ฉันทำถ้าจะให้ฉันทำตรงนี้ฉันขอลาออกเดี๋ยวนี้
อืม
ฉันยอมจ่ายเงินล่วงหน้าให้โรงแรมแล้วฉันไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่ทำซึ่งหัวหน้านี่ก็จะรู้ว่าพี่เข้าวัดแล้วก็คือคือเขาเขารู้
อืม
background ของพี่ว่าเป็นยังไงเขาก็เลยโอ้ขอโทษขอโทษมีการเข้าใจผิดกันนิดหน่อยแล้วเขาก็เรียกคนมาเข็นปลาออกไปแล้วก็สั่งใหม่ที่ว่าปลาเป็นชิ้นๆมาให้เลย
อืม อืม อื ม
ค่ะ
โอ้โฮ ต้องนับถือเลยนะคะ พี่สร้อยคือคนจริง คือรักษาศีลยิ่งอาชีพเลย ก็คือไม่ยอมผิดศีลเลย แม้ว่าจะต้องแบบเกิดเหตุการณ์พลิกผันอะไร
ค่ะ
เราก็จะรักษาศีลยิ่งชีพเลย สุดยอดเลยค่ะพี่สร้อย อืม แต่ว่าก็คือตรงนั้นเขาก็เข้าใจเนาะในอัธยาศัยของพี่สร้อยเองว่าเราเป็นชาวพุทธ เรารักษาศีล นี่คือสิ่งที่เราตั้งมั่น แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องออกจากงานด้วย เพราะว่าเขาเข้าใจเรา <chuckles>
ค่ะก็ตรงนี้โชคดีนิดนึงค่ะเพราะว่าคนฮ่องกงส่วนมากนะคะหรือหรือจะส่วนมากที่พี่รู้จักก็ได้จะจะเป็นคนพุทธถึงเขานี่คือคือเขาก็จะเข้าใจเรา
อืม
ค่ะ ก็ก็จะรู้สึกว่าจะจะง่ายในเรื่องอะไรที่ประมาณนี้ค่ะ
อืม นะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พี่สร้อยได้มาแชร์เนาะว่า โอ้โฮ การรักษาศีลยิ่งชีพนี่สำคัญมาก ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องคือความปลื้มใจกับบุญกฐิน ที่พี่สร้อยเองก็ได้มีโอกาสเป็นประธานรองกฐินในปีนี้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศแห่งความปลื้มปิติใจกับการสั่งสมบุญใหญ่ค่ะ
อ่าอันนี้ขอเล่าความในใจนิดนึงนะคะคือตอนแรกเลยโอ้โหก็ใจตุมๆต้อมๆนะคะว่าโอ้ปีนี้อ่าวัดเราจะมีพระอาจารย์มาครบห้ารูปหรือเปล่านะเพราะว่า ช่วงต้นปีฮ่องกงก็ยังโควิดเยอะอยู่ใช่ไหมคะ พระอาจารย์ก็จะเข้ามาได้หรือไม่ได้ก็ก็ยังไม่ไม่แน่ใจเลยยังไม่ ตอนนั้นก็พยายามอธิษฐานจิตอขอหลวงปู่คุณยายเจ้าขายังไงก็ ช่วยเปิดทางให้หลวงพี่มา จำพรรษาที่ฮ่องกงนี้ให้ได้ครบห้ารูป ก็ก็พยายามอธิษฐานจิตขอค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหลวงพี่เข้ามาก็ ที่นี่ต้องกักตัวยี่สิบเอ็ดวันนะคะบ้านเราก็ยังแค่สิบสี่วันเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอะไรที่ลำบาก
อืม
แล้วแล้วปีนี้ก็เพราะว่าช่วงต้นปีปลายปีที่แล้วต้นปีนี่ ฮ่องกงก็เรียกว่าประกาศ
ปิดประเทศ
ปิด ไม่ทำงานอยู่บ้านล็อกดาวน์ซึ่งแต่ละคนก็
อืม
ไม่มีรายได้ เรียกว่าต้องต้องใช้เงินเก่ากันเป็นแถวๆซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบาก
อืม
ตอนนั้นตัวพี่เองก็จองกฐินมาซึ่งในทุกปีนี่ฮ่องกงนี่จะมีคนฮ่องกงมาทำบุญกฐินกับเราเยอะเยอะมากแต่ปีนี้เรียกว่า ลดลงไปมากกว่าครึ่ง
อืม
ตัวพี่เองตอนแรกพี่ก็ จองกองกฐินกองเล็กๆทีเนี้ยโอ้อันนี้ขอขอขอ เล่าความปลื้มวันที่เลิกงานแล้วขึ้นมาวัด เจอหลวงพี่พระอาจารย์ครบห้ารูปโอ้วันนั้นมีความรู้สึกว่าวัดฮ่องกงนี่สว่างไสว มาก
อืม
ปลื้มจริงๆค่ะปลื้มปลื้มจน อธิบายไม่ถูกว่าปลื้มแค่ไหน อ่ามันเหมือนวัดนี่สว่างไปหมดเลยค่ะ ที่ที่เห็นพระอาจารย์อยู่ครบห้ารูป ก็ยังกราบพระอาจารย์แล้วบอกหลวงพี่เจ้าขาเนี่ยคือสิ่งที่โยมอยากเห็นก็ยังยังบอกหลวงพี่อยู่ค่ะก็เลย
อืม อืม
วันนั้นก็เลยอัพกองกฐินตัวเองขึ้นมาเป็นประธานรอง
โอ้โฮสาธุ
ค่ะ
โอ้โฮ ด้วยความปลื้มใจที่มีเนื้อนาบุญไปครบที่เราจะได้สั่งสมบุญเนี่ยนะคะ โอ้ ก็เลยทำเต็มที่เลย แล้วความสำเร็จเป็นยังไงในวันนั้นที่เราได้ปลื้มกับงานบุญนะคะ
ปลื้มค่ะวันนั้น ปลื้มจนอธิบายไม่ถูกมันเหมือนสิ่งที่เราแบบว่า กำลัง คือตลอดเวลาแล้วแบบอืม เหมือนลุ้นว่าจะมีพระอาจารย์มาไหมนะจะทอดกฐินได้ไหมนะนู่นนี่นั่นแล้ววันนั้นคือวันที่เราชิตังเม
อืม
คือได้ชัวร์ใช่ไหมคะ ก็วันนั้นเป็น ทั้ง ประธานรองแล้วอย่างพี่ต้อยเป็นประธานเอกแต่เราสองคนคืนนั้นทำอาหารทั้งคืน
อืม
คือคือเป็นแม่ครัวกันเองแล้วก็ เป็นประธานเองเป็นทั้งเจ้าภาพแล้วก็
เป็นทั้งเจ้าหน้าที่
<laughs> เป็นทั้งประธาน
<laughs> เป็นทั้งประธาน
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่สร้อย โอ้โห
ค่ะ
ปลื้มกันมากเลย
หลวงพี่หลวงพี่พระอาจารย์ก็ยังบอกพี่สร้อยไหวกันไหมเนี่ยตาเป็นนกกระปูดแล้วบอกไหวเจ้าค่ะไหวไหว
อืม
คือ ปลื้มจนลืมสังขารตัวเองอะวันนั้น
ปลื้มลืมเหนื่อยนะ <laughs> เขาเรียกว่าปลื้มลืมเหนื่อยนะคะ
ค่ะ ใช่
โอ้โห อนุโมทนาบุญกับพี่สร้อย แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้สั่งสมบุญอย่างปลื้มปิติใจ ทีนี้ค่ะ ต้องมาถึงคำถามนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าชีวิตของพี่สร้อยนี่เปลี่ยนแปลงแบบพลิกชีวิตเลยเนี่ยนะคะ เพราะว่าเพียงแค่ได้มีโอกาสมารู้จักรักษาศีล แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นมากมายเลย ต้องถามคำถามนี้เลยค่ะ ว่าความรู้สึกจากใจเลยนะคะ ว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่สร้อยบ้างคะ
วัดพระธรรมกายนี่เหมือน ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตที่อยู่ในเงามืด ได้มาอยู่ในเงาสว่าง อย่างนี้ถูกต้องนะคะแล้วก็ ถอยห่าง เพราะว่าชีวิตพี่นี่อยู่กับเหมือน อยู่กับ อบายมุขต่างๆแล้วได้ถอยออกมา มันเหมือนอ่าได้ถอยห่างขุมนรกออกมา ไม่ไม่ไม่ตกนรกแล้ว ค่ะ คิดคิดอย่างนั้นนะคะ แล้ว เรา มีบุญแล้วที่ได้มาเจอครูบาอาจารย์ได้มาเจอเส้นทางสว่าง นะคะ ก็ คือคือมันแตกต่างกันแต่ก่อนมัน เป็นสีขาวกับสีดำเลยค่ะมันจนอธิบายไม่ถูก
อื
ค่ะ
ม ก็คือได้เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ในชาตินี้เลยเนี่ยนะคะ การที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายรู้จักคำสอนครูบาอาจารย์
ค่ะ
แล้วในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าแนวทางเป้าหมายในการดำเนินชีวิตต่อไปของพี่สร้อยเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ่า คือจริงๆแล้วก็คือคิดว่าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ รักษาศีลเจริญภาวนาทำตัว ไม่ให้เป็นภาระของ ใครหรือสังคม แล้วก็ ทำตัวให้ คือคือเราไม่ไม่เป็นภาระใครแล้วก็ ช่วยเหลืออะไรใครได้หรือนั่นนั่นคือข้างนอกไม่ใช่ในวัดนะคะส่วนในวัดนี่ก็คือ ตั้งเป้าไว้ก็ คือตาม หลวงพ่อคุณยายตามหลวงปู่ ให้ให้ไปจนถึงที่สุดค่ะ
อื อืมนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อมีแนวทางชีวิตที่ชัดเจนแล้ว เป้าหมายชีวิตก็ชัดเจนมากๆด้วยวันนี้สมาชิก Zoom จากฮ่องกงนะคะ มาให้กำลังใจพี่สร้อยด้วยนะคะ พี่ลาวันนะคะ ก็บอกว่าอนุโมทนาบุญกับพี่สร้อยรู้ประมาณด้วยค่ะ ต้นแบบสร้างบารมีที่ดีไม่มีเว้นวรรคเลยนะคะ โอ้โห สาธุ แล้วก็มีในส่วนของพี่ลาล่านะคะ พี่ลาล่าก็มาบอกว่าสาธุสาธุค่ะนะคะ โอ้โห อีกหลายๆท่านเลยนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมเรื่องราวดีๆของพี่สร้อย ได้มารู้ว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในชาตินี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณสร้อยรุประมาณที่ได้มาเป็น ZoomIdol ให้เราในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าพลิกชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ จากมืดเนี่ยนะคะ มาสว่างเลย แล้วก็จะสว่างยิ่งๆขึ้นไป ที่สำคัญไม่ได้สว่างคนเดียวนะคะ ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร นำแสงสว่างที่เมืองฮ่องกงอีกด้วยนะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ เราได้มารับฟังเรื่องราวดีๆจาก ZoomIdol นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ